ไอซ์อาหารเสร็จแล้วนะคะ
อ้าวนึกว่าไปทำงานแล้วซะอีก
บอกไปแล้วนะว่าวันนี้วันหยุด แล้วนี่ไอซ์จะออกไปไหนอ่ะ
วันนี้วันเกิดไอเดฟน่ะ
วันเกิดเดฟ ลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้วันอะไร
วันอะไรอีกล่ะก็พูดมาสิ
ถ้าจำไม่ได้ ก็เชิญออกไปเถอะ
อืมงั้นไปแล้ว
นี่ไอทำให้แกน้อยใจอีกแล้วเหรอ
ช่างเขาเหอะ ฉันอาจจะงี่เง่าไปเองก็ได้
เป็นฉันนะ ถ้ามีแฟนแล้วไม่ใส่ใจแบบเนี้ยเลิกไปนานแล้ว เพื่อนฉันนี่น่าสงสารจริงๆ
ฮัลโหลว่าไงนาย ได้ดิเจอกันพรุ่งนี้นะเว้ย เออ กับเพื่อนอะเต็มที่เสมอ
ไหนบอกว่าจะไปรับไง
เออจริงด้วย ลืมอ่ะโทษที
ลืม นี่ไอซ์ลืมแฟนทั้งคนได้ลงคอเลยเหรอ
เอาก็ทุกที่เห็นนั่งแท็กซี่กลับมาเองได้นี่
ทีกับเพื่อนนะ ไปรับไปส่งถึงที่ ทีกับแฟนอะไม่เคยสนใจเลยว่าจะอันตรายหรือเปล่า
ฟ้าอย่างงี่เง่านะรำคาญว่ะน่าเบื่อ
ไอซ์ ช่วยทำหน้าที่ของแฟนหน่อยได้ไหม
อะไรของฟ้าเนี่ยจะนอนก็นอนไปสิ
ฟ้าอยู่กับไอซ์แล้วเหมือนอยู่คนเดียวเลยอะ มีแฟนก็เหมือนไม่มี
เพอเจออะไรก่อนละเมอปะเนี่ย
เคยสนใจกันบ้างไหม ไอซ์เห็นฟ้าสำคัญหรือเปล่า แต่ฟ้าเห็นไอซ์ให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนเสมอเลยนะ ถ้าวันหนึ่งไม่มีฟ้าแล้วไอซ์จะรู้สึก
รู้สึกอยู่แล้วรู้สึกดีไงที่ไม่ต้องมาฟังคนพูดมาก จะไปไหน
ก็จะทำให้ไอซ์รู้สึกดีไง
ฟ้า
ผู้ชายแบบไอ้อะสมควรอยู่คนเดียว ไปบางนา ไปเถอะ
ฟ้า
สุดท้าย ผมก็เสียผู้หญิงที่ดีที่สุดอย่างเธอไป สุดท้าย ผมก็เสียผู้หญิงที่ดีที่สุดอย่างเธอไป
ไอ้นิว แกดูหนังสั้นช่อง5 โมงเย็นหรือยังวะ
อ๋อ ช่องนั้นน่ะเหรอ ฉันเป็น FC อยู่อ่ะพระเอกเขาหล่อนะ โดยเฉพาะคนพูดอีสานเก่งๆอ่ะ
เออ แล้วดูหรือยังอ่ะ เรื่องนี้ฉันว่ามันคุ้นๆนะ เออ มันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่มีแฟนเป็นพยาบาล
เออ แล้วไงอ่ะ
ผู้ชายทำงานแบงค์ ผู้หญิงเป็นพยาบาล มีเพื่อนเป็นสาวสอง และชอบมีปัญหาเรื่องไม่ใส่ใจกัน <laughs> ทีนี้แกคุ้นหรือยังอะ
เอ๊ะ นี่มันเหมือนเรื่องฉันที่เพิ่งเลิกกับแฟนไปเลยนะ
เรื่องอะเหมือนกันเปียบเลย ผู้ชายชอบอยู่กับเพื่อน ลืมวันเกิดแฟน แล้วก็ชอบบ่นว่าผู้หญิงงี่เง่าอ่ะ
เออว่ะ จริงด้วย เหมือนกันสุดๆเลย
แล้วแกดูนี่นะ ในคอมเมนต์อ่ะ ผู้ชายโดนด่าเละเลย
ผู้ชายแบบนี้ปล่อยให้มันอยู่คนเดียวไปเลย เลิกกับมันไปเลยค่ะ ผู้ชายห่วยๆเอ้า ทำไมเหมือนรู้สึกโดนด่าเองเลยวะ
ฉันว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย เหมือนทำมาด่าแกเลยอะ
แปลกๆว่ะ ใครเขียนบทวะ
เออ ฉันเห็นด้วย
แกดูดิ มีแต่คอมเมนต์ด่าไอ้อุ้ยสะใจเว้ย
คนดูเยอะมากเลยอะแก มีแต่คนด่าไอ้ไอซ์แล้วก็สงสารแก ฉันขออ่านคอมเมนต์หน่อย ดีแล้วที่ฟ้าออกมาได้ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ฟินอะขอบคุณแกมากเลยนะ ที่แนะนำวิธีระบายความแค้นให้ฉัน
ก็ได้ ถ้าจะเป็นอย่างเนี้ยก็เลิกกันไปเลย
ได้ ฉันก็ไม่อยากทนผู้ชายอย่างแกแล้วเหมือนกัน
เออ โอ๊ย
ไหนบอกว่าจะไม่เสียใจไง
ฉันไม่ได้เสียใจ ฉันแค่แค้นมัน มันเป็นใครถึงมาบอกเล่าฉันก่อน
ฉันเห็นพวกแกทะเลาะกันทุกวัน เลิกเลิกกันไปก็ดีแล้ว
มันจะจบง่ายๆแบบนี้ได้เหรอนิวเยีย ไม่ได้ ฉันรู้สึกแพ้ ไม่ยอมอ่ะ
โอ้โอ้พอก่อน ดูแกท่าจะแค้นมากเลยนะ นี่งั้นเอางี้ ช่อง5 โมงเย็น
หืม ช่องนี้เหรอ ฉันก็ดูเหมือนกันนะ นักแสดงเขามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
เออนั่นแหละเขาเปิดรับพอจากคนดู
นี่ฉันปรึกษาแกเรื่องแฟนอยู่นะ ใจฉันสมัครงานเหรอ
ไม่ใช่ฉันกำลังจะบอกแกถ้าแกแค้นมากนะแกก็ส่งเรื่องของแกไปที่เพจดู บอกเล่าเรื่องแกกับนิวถ่ายทอดให้คนดูเอาเรื่องจริงนี่แหละส่งไป
จริงเหรอ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขารับเรื่องจากคนดูด้วย
ช่องเนี้ยเขาสร้างหนังจากเรื่องจริงมาตั้งหลายเรื่องแล้วแกลองส่งไปดูสิ
ดี ฉันจะแฉเรื่องไอ้นิวให้หมดเลย
นั่นแหละเขียนให้หมดว่ามันทำอะไรแกบ้างเลิศ แกสบายใจขึ้นแล้วใช่ไหม อ่านอีกสิ
มันต้องโดนอย่างนี้แหละ
จริง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ ได้ ฮัลโหลไอ้นัท ปีใหม่มันเอาเรื่องของฉันไปคุยให้ช่อง5 โมงเย็นฟัง เจ็บใจว่ะถึงจะเป็นเรื่องจริงก็เหอะ
เออ แกก็อย่าไปยอมสิ ส่งไปบ้าง
เดี๋ยวเจอกัน
นี่ปีใหม่ปีใหม่ ดูละครช่อง5 โมงเย็นที่เพิ่งอัพใหม่หรือยัง
ยังอ่ะ ฉันยังดูเรื่องที่ด่าไอ้นิวซ้ำอยู่เลย
นี่ แกลองดูเรื่องนี้ก่อน
ไปเที่ยวอีกแล้วถามจริงนี่เพื่อนหรือเมียน้อยเนี่ย
ไอขอฟ้าดีเดียวนะแล้วไอก็ไม่ได้ไปบ่อยซะหน่อย
แต่ นี่มันวันสำคัญของเรานะจำได้ไหมว่าวันอะไร
จำไม่ได้หรอกฟ้าให้จำวันอะไรเยอะแยะไปหมด
เนี่ยไอไม่ใส่ใจขนาดวันแรกที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันไอยังจำไม่ได้เลย
จะให้ไอจำอะไรขนาดนั้นนะฟ้าแต่ละอย่างไร้สาระมากพอไอจำไม่ได้ก็ด่าไออีก
ก็มันจริงอ่ะไอชอบว่าฟ้างี่เง่าแล้วดูตัวเองสิ
ไอ้ ฉันว่าฉันกลับก่อนดีกว่าว่ะยังไงแกโทรมานะ
เพื่อนไปเลยเห็นไหมทำไมฟ้างี่เง่าแบบนี้อ่ะ
แล้วไอจะเอายังไงถ้าจะไปกับเพื่อนก็เลือกเอานะไปนอนนอกบ้านเลย
เออไม่ไปแล้ว
แค่นี้ก็จบเรื่อง
อ่ะซื้อมาให้
บอกว่าอยากกินลูกชิ้นทอดทำไมได้ลูกชิ้นปิ้งมา
ตอนแรกบอกเองนะว่าอยากกินลูกชิ้นปิ้ง
ก็ไม่อยากกินลูกชิ้นปิ้งแล้วอะอยากกินลูกชิ้นทอด
ไอซื้อมาแล้วฟ้าอย่าเรื่องมากเถอะ
อ้าว นี่ว่าฟ้าเรื่องมากเหรอฮะไอ้กล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ
มีแค่นี้จะกินก็กิน ไม่กินก็หากินเองแล้วกัน
โอ้ยนี่ฟ้าแฟนไอ้นะทำไมไม่ใส่ใจกันเลยอะ โอ้กินก็ได้ แต่ไปใส่จานให้หน่อยดิ เดี๋ยว เอามือถือมาสิเอามาเช็คหน่อยก่อนฟ้าจะไปทำงาน ตอนเย็นมารับด้วยนะตรงเวลาห้ามมาสาย
ครับ
ไอ้ฟ้าขอโทษฟ้าจะไม่งี่เง่าแล้วก็เอาแต่ใจอีกให้โอกาสฟ้านะ
มันสายไปแล้วฟ้าที่ผ่านมาไอ้อดทนมานานแล้ว
ฟ้าขอโทษฟ้าจะปรับปรุงตัวนะ
พอเถอะฟ้ามันจบแล้วเราแยกย้ายกันไปเติบโตเถอะนะ ขอให้ฟ้าเจอคนที่ทนฟ้าได้แล้วกันนายไป
ไอ้
และสุดท้ายฉันต้องเสียผู้ชายที่ดีที่สุดไปเพราะความงี่เง่าของฉันเอง และสุดท้ายฉันต้องเสียผู้ชายที่ดีที่สุดไปเพราะความงี่เง่าของฉันเอง
เฮ้ย นี่มันเนื้อเรื่องเหมือนเรื่องของฉันเลยนะ
ก็ใช่ไงเนื้อหาเหมือนกันเลยผู้หญิงพยาบาลนิสัยเสียงี่เง่าเอาแต่ใจมีแฟนเป็นหนุ่มแบงค์
ไหนขอดูคอมเมนต์หน่อย ผู้หญิงอะไรงี่เง่า เราดูเรายังรำคาญฟ้าเลย
เนี่ยเขาใช้นักแสดงเดิมด้วยนะแต่รอบเนี้ยผู้ชายเป็นพระเอกมีแต่คนเชียร์
โอ้ยต้องเป็นไอ้นิวแน่ๆเลยอะที่ส่งพล็อตเรื่องไปอุ้ยแค้นอะ ไปนิวเยีย
ไปไหนอะ
ไปสตูดิโอ 5 โมงเย็นกัน
ไปก็ไปสิไปเลยรออะไรล่ะ
คุณดีไม่น่าตัดบทผมออกเลยนะครับคนดูเขาจะได้รู้ว่าแฟนเก่าผมงี่เง่าแค่ไหน
เราต้องเอาเนื้อเรื่องมาปรับให้เหมาะสมค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงเนื้อหาที่อยากถ่ายด้วย
โหถ้าใส่ไปได้นะว่าผู้หญิงด่าอะไรผู้ชายบ้างอะรับรองแซ่บกว่านี้อีก แต่ยังมีอีกนะครับคุณดีม คุณดีมจดไปได้เลยครับ
ที่จริงไม่ต้องลำบากมาถึงนี่ก็ได้นะคะ ส่งเรื่องมาทางเพจก็ได้ inbox มาได้เลย
แต่มันไม่ได้ feel ไงครับ ก็เลยมาถึงที่นี่ แล้วผมจะเล่าต่อให้ฟังนะครับ คืออย่างนี้เรื่องมัน
ไอ้นิว นี่แกเอาเรื่องฉันมาเล่าให้เขาฟังเพื่อให้เขาทำหนังสั้นจริงๆใช่ปะ
เออ แล้วจะทำไม ก็มันเรื่องจริงทั้งนั้นน่ะ ทีแกเอาเรื่องฉันไปพูดเลย
ก็มันเรื่องจริงไหมล่ะ สมควรแล้วที่แกถูกด่า
ใจเย็นก่อนนะคะ กลับไปเคลียร์กันที่บ้านไหม
ไม่
ไม่
คุณต้องเอาเรื่องฉันไปทำให้อีกนะคะ ไอเนี่ยมันยังมีเรื่องแย่ๆอีกตั้งเยอะ
แหม ในเรื่องที่เขียนให้ตัวเองดูดียังเลยนะ ในหนังเป็นนางฟ้า ตัวจริงเป็นนางยักษ์
หืม ที่แกล่ะ ในเรื่องเขียนว่าฉันเนี่ยเป็นคนขอร้องให้แกกลับมาเละ
แต่แกเป็นคนเริ่มก่อนนะ ใส่สีตีไข่เรื่องไม่จริงทั้งนั้นน่ะ คุณดีมครับ คนนี้เขาบิดเบือนความจริง ทำไม แล้วมันจริงไหมล่ะ
ไม่จริงจ้ะมโนทั้งนั้นอะ
โอ้โห พูดเรื่องจริงทั้งนั้นครับ นอนตื่นที่กี่โมงครับ
พอก่อนค่ะ ทำไมคุณทั้งสองคนไม่ลองเล่าช่วงเวลาดีๆของคุณทั้งสองคนให้เราฟังอะคะ ฉันอยากฟังเรื่องที่ว่าพวกคุณสองคนอะเจอกันได้ยังไง และทำไมถึงมาเป็นแฟนกัน
เราเจอกันตอนมหาลัยอะครับ ตั้งแต่ตอนที่รับน้องเลย
นี่มารอเพื่อนเหมือนกันใช่ไหม
อืมเข้าไปตั้งนานแล้วอ่ะยังไม่ออกมาเลย
งั้นไปหาร้านกาแฟนั่งกันไหม
ไปสิ
พอพูดแล้วก็ชวนคิดถึงตอนนั้นเหมือนกันเนาะ
นั่นสิ เวลาผ่านไปไวเนาะ คิดถึงตอนที่เราคบกันอยู่เหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เราไม่เข้าใจกันน่ะ อาจจะเป็นเพราะความไม่ใส่ใจของนิวเอง
เขาเองก็งี่เง่าด้วย เอาแต่ใจซะขนาดนั้น
ชีวิตคู่มันก็ต้องมีบ้างแหละที่ไม่เข้าใจกัน ลองปรับความเข้าใจกันดูใหม่อีกครั้งไหมคะ
เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ
อืม ก็ได้ เขาว่าเขาก็ยังรักนิวอยู่นะ
เดี๋ยวนะ นี่ดีกันแล้วเหรอ
เราปรับความเข้าใจกันแล้ว ยังไงก็ขอบคุณพวกแกนะ ที่อยู่ข้างกันมาตลอดอะ
อืม อุ๊ยเจ้าของช่องนี่ สวัสดีค่ะ
พวกคุณสองคนมีเรื่องอะไรมาเสนอเราไหมคะ